과속 방지턱이 있습니 다.
เรากำลังจะไปร้านไทยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งร้านไทยในเกาหลีใต้นะคะ ว่ามันมีอีหยังแหน่เนาะ
과속 방지턱이 있습니다. 전방에 과속 방지턱이 연속됩니다.
ไม่ได้เอาไม้เซลฟี่มา
방지턱이 있습니다.
ร้านนี้อนามัย หนาวเลยต้องเปิดแอร์แห้งสุดนะคะ จะไปดูข้างหน้า ร้านนี้เรามาบ่อยแล้วนี่ร้านนี้เข้ามาดูแล้วนะคะแถวนี้ ตรงไปนั่นเสื้อผ้าแฟชั่นอยู่ในหันนะคะ แถวนั้น นี่ไงร้าน
무단횡단 사고 다발 구간 입니다.
อาหารไทย วันนี้จะมาซื้อหน่อไม้นะคะหน่อไม้ไปแกง นี่ไงเห็นบนนี้ร้านอันนี้เจ้าของเป็นคนจีนนะคะ
เด็กน้อยลงอยู่บ่
บอ ถ้าก่อนเราจะถอยรถไปพุ่น여기 있어 엄마 금방 와 แป๊บเดียว
3월부터 육아휴직 중인 7살 아들 아빠입니다. 까다로운 아들 입맛에 맞는 상차림에도 이
มากับน้องสาวนะคะ นี่ไง ร้าน 안녕하세요 หน่อไม้เนี่ยเดี๋ยวเราให้ดูหน่อไม้ ของมาเห็นไหมคะ ของนี่ขนมจีน ขนมจีนเวียดนามเนี่ยแต่ว่าแซ่บๆอันนี้ก็พริกนะคะเห็นไหมพริกไทยบ้านเรา
ไม่ใช่พริกไทยอันนั้นที่พริกหมายถึงพริกชี้ฟ้าพริกอหย่างสินะ กากหมูก็มีเห็นบ่ค่ะ ของที่นี่ อันนี้ของฟังน่าจะเป็นส่วนมากเขาจะเป็นของ อันเวียดนามนะคะมีกองข้าวด้วยเห็นบ่นี่9,000ละพี่น้องเอ้ย มีกองเขาน้ำมีหม้อกระทะอันนี้น้ำ หม้อกระทะทอดนะ กองเขาน้อย กองเขาน้อยกองเขาใหญ่ มีหวดด้วย
ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เนี่ยเอาไปผัดข้าวเถอะนี่ ข้าวไทยนะคะไร่ทิพย์ ข้าวเหนียวอันนี้ข้าวเหนียวเกาหลี มีถั่วเหลืองด้วย มีของไทยมาม่าไทย มีธูปไหมคะนี่ธูปเทียน เอาน้ำยาเอาน้ำยาเหรอ นี่ของไทยจะอยู่นี่นะคะใบยานาง
เห็นปะอู้มีของตั้งหลายอย่างปลากระป๋องกระป๋อง ปลาแดก พูนปลาแดกข้างคน ปลาหวานปลาเวิร์น อ๋อเส้นร่อนอยากได้ เส้นร่อนบ้านเฮา ขนมไทย ไม่เอาลูกชิ้น หอมเปรี้บ่มีหรอหอมเปรี้อยู่เฮียแดมีอยู่บ่ต้องซื้อดอก เอาลูกชิ้นก่อนนะ ลูกชิ้นปลาห่อหนึ่ง น้องมีลูกชิ้นปลาด้วย ลูกชิ้นปลา โอ้มีกล้วยตากน้ำพี่น้อง มะขามหวาน กล้วยตากบ้านเฮาเห็นบ่ ขนมปี๊บขนมปอก อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ข้าวต้ม มัด มักเน่า มักเน่า มักพริกเอ๋นี่อยู่ มักเน่าบ่มี อันนี้ของสดนี่เดี๋ยวมักเน่า
เอาอยู่นี่ละว่าได้ไปเอาไปทางไหนล่ะ มะนาว มีของสดมีตะไคร้ด้วยค่ะ ตะไคร้แม่มีอยู่ไม่ต้องซื้อ2,000มีพริกแกงมีอะไรทุกอย่างเลยเห็นไหม ร้านอ่ะ มีหัวปีน้ำพี่น้องหัวปี ขนมหวานนี่มีอันนี้ด้วยเนี่ย หม้อแกง อ้าวน่ากินจัง อันนี้ เป็นร้อยแบบนี้ ไอ้สปอนเซอร์ นี่สปอนเซอร์น้ำพี่น้อง เอากันนะ ให้พ่อบางหำลอง มีพริกมีมะเขือเหมือนบ้านเราเลยมีถั่วเห็นไหมคะ มีบักหง เอาบักฮุ่งเรา ผักชีผักบุ้งเราก็มีอยู่ไม่เอาแต่มันมีเราของดองเห็นไหม นั่นนะ ปลาแดงมีอันนั้นแล้ว นี่มีหมักโตนน้ำพี่น้อง บักโตนมีเครื่องแกง ส่วนมากก็จะเป็นของไทยนะคะ
ปลาแดกอันเก่าค่ะแล้วพี่กินแห้งๆอ่ะ ปลาแดก
นี่เจอนะสีดำ
เป็นสลัด อันนี้เอาท้องเอียง
เผ็ดกระเสียบเลย นี่เป็นตะหน่วยหน่วยมา
เอาไปซิมเบิ้งเลย เอาไปซิมเบิ้ง
อันนี้ก็เป็นตะหน่วย
ดูนะปลาแดกปลาแดกปลาแดก
เป็นตะมิ้นไหม
เออของเอ๋ยเฮียน่ะมันกินแห้ง มีรสดีรสอะไรด้วย
อันนี้เน่าปวด เป็นป่าเน่าหมด
ไม่ต้องพูด เดี๋ยว เอาก็รู้จักของปลอมของแท้ เอานี่ด้วยนี่เส้นก๋วยเตี๋ยวนี่กินนี่ดีเลยนี่ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของต่างประเทศนะคะ
เอาพันไทย นี่อันนี้พันไทยที่กันแต่ว่ามันปลอมเขาเขียนแต่ภาษาไทยพันไทยอันนี้เป็นภาษาอังกฤษ
น้ำจิ้ม มาจากจีน
ของปลอมเบิด อันนี้ก็เฮ็ดเลียนแบบประเทศ
อันนี้ก็มาน้ำปลานะคะเห็นไหมว่าน้ำปลาที่นี่เท่าไหร่เนี่ย 3,000
เป็นปลาใช่ไหม
ลูกชิ้นปลาไม่แย่เอาหรอลูกสิซื้อมานำ
เออไปซื้อมาสิ หนังมัน
พอไหม นี่หอมบักข้าวแก้วพี่น้อง
เฮ็ดสุกี้เส้นมันจักบาทว่าง
เดี๋ยวถามเรากัน แพ็คหนึ่งเลย สอนใหม่เนี่ยชิ้นชั้นเนี่ย
7,000
7,000อ่ะเด
อันเดียวบ่
อันเดียวก็ได้เอาอันเท่าละอันซื้อแยกก็ได้อันแต่ว่านี่7,000แพ็คนี่7,000เอาอยู่
เอาละ
ค่ะ
มันหลายถูกบ่
ไปโลด
เอาแบ่งออกได้บ่
แบ่งกับเอี่ยก็ได้ ไป ซื้ออีหยังให้เด็กหน่อยไม่มีอะไรให้เด็กๆกินเลยของแม่ของเยอะมากเลยนะ บอ
애기는 다 어디 갔어?
차에 있어요.
차에 있어요?
예, 마스크 안 사고 왔어요. 아빠랑 있어요. มีปลาคอน้ำเห็นไหมคะ
แต่ว่าถอดแต่มันบ่ค่อยไปร้านค้า
มีปลาเค็งน้ำเห็นไหมพี่น้องปลาเค็งก็มีโอ้ตีนไก่ อุ้ยอันเนี้ยปลานิ่มในยุมาดเอียก็มีไหมพวกของปรุงหันเครื่องปรุงมันมาใหม่แล้วเขาเอาไปลงอยู่ไกลๆหมาเฮียนเอียน
ตับไก่บ่วะ
อยู่ตับไก่อยู่พี่ นี่เด้นี่เด้ นี่บ่นี่ นี่
แม่นตับอยู่บ่
แม่น นี่เด้ อันตั้งแต่เป็นส่งแหละๆเอาอยู่บ่
จักบาทละเอาไว้
ฮะ พ่อหรอบ่ ปลานิ่นก็มี
อยู่หั่นบ่มีแนวกินเด้อข้อยสิเฮ็ด
อยู่มาดหันปลานิ่นก็มีแหม มาดของเกาหลีหัน
ขนมเป็นแซ่บค่ะ
แซ่บอยู่ <laughs> อันนี้โออิชิ
โอ้ปลาส้มเป็นแซ่บ
โออิชิก็มีพี่น้อง
แต่บ่เหม็นหัว แกงผักชีเหล็กแซ่บเลยเนาะ
อีหยังนี่ หอยดอง
หนัง
หนังเด้อเนาะหอยดอง
แกงเส้นผักขี้เหล็ก
อันนี้เหรออีกอีกอันนี้นี่
หอยดอง
อ๋อมีหอยหนังนะพี่น้องเพิ่น
เคยกินแกงมันผักขี้เหล็กใช่ไหม แกงมาใหม่เดียวสัก
นี่ผักกะแยง ผักกะแยงอะไรอยู่นี่ <laughs> ผักได้ผักกันยัง
ผักกันแย่งเอาแล้ว
เอาละบ่ไปสินะ
บ่มีผักขาแล้ว
บ่ ผักขาวันนี้วิ่งตึบ
เปิดไปเปิดมาใหญ่เฮ็ดสิบอกให้เนาะ มีผักบุ้งอยู่บ่
ผักบุ้งอยู่ให้มันแล้ว
โอ้สั่นแล้ว
เอามืออื่นค่อยเอามืออื่นค่อยเนี่ยบ่มีงามแล้ว
กินมื้อนี้เนาะ
นี่ นั่นแหละแต่หมายถึงว่ามืออื่นค่อยเนี่ย ไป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 
ถ้าหน่าไม่ว่าเสือ
น้องไม่เอาละไป
เอาแล้ว
บ่
เปรี้ยว
ป้าน้องเอาลืมตกใจเลยว่าเอาเครื่องปรุงไปบ่เอาน้องใหม่มา น้องใหม่พี่น้องอันนี้แซ่บที่สุดนี่ 이거 엄청 맛있어. 이거 มาจากอันประเทศจีนได้นี่พี่น้อง อันนี้มาแต่เมืองไทยนี่น้องใหม่ลวกแต่ว่าอันนี้แซ่บ พุ่นนะพี่น้องน้องใหม่ดองก็มี
되게 그 마카피아랑 이거 타마린드 맛이요.
มะขามเปียกอ่ะ <laughs> นี่ได้อีรุมมะขามเปียกนี่ <laughs> 태국만 잘했어요. <laughs> 네, มะขามเปียก
아니 마카피아 이거 도대체 뭐지 가만히 생각. 아 이거 타마린드.
<laughs> 이것도 맞아요, มะขามเปียก เพิ่นถามมามันคือหยัง
많이 없어요. 한 박스
เมื่อกินก็ พอบ่ล่ะ พอไหม
หมายถึงเงินพอ 이것도 똑같아요. 비슷해요. 네. 여자 여기. 예. ยังกับกาโน่
ปวดหลังปวดเอวแล้ว
อ๋อนี่อวัยวะ
애기들이
เพิ่นไปเอาของอันนั้นให้น้ำผลไม้ 아, 네, 감사합니다. 네, 네, 감사합니다.
นี่เห็นบ่ มังโก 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 เปิดประตูให้หน่อย คุกกี้มูญา อุ้ย คนหน่อยกินน้ำบักม่วงอัน เจ้าของร้านเอาให้ ไม่อะไร คือหวาน
แซ่บอีกบ่
เบิ่งอันกินลงไปที่แรกกันเป็นกระจางๆแต่ว่า
ของเกาหลีอ๋อ
ของเกาหลีอันนี้กู
ของเกาหลี เฮ็ดไปรวด
โอ้ ดินตามหมดอ่ะพ่อกับลูกกินเบิดล่ะ ดูจุดจุดนี่หัน บรรยากาศข้างหน้า 내 집?
어린이집 차 가서 차 타서 저렇게 갔어요. 이렇게.
응. 여기 봤어?
네, 여기랑 장난감 가게도 봤어요.
<laughs>
네.
장난감 가게 맨날 잡아. 아이, 진짜네. 거기?
네.
맨날 여기 찾아봐?
네.
에이구. เปลี่ยนบรรยากาศมาเบิ่งมาถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ